Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย ยาแก้ริดสีดวงตราสามก๊กเนี่ยมีทั้งแบบนี้ฮะ แบบแคปซูลสามก๊กดาฟ500 แล้วก็แบบดั้งเดิมเป็นแบบนี้ยาตราสามก๊กนะครับ ถ่ายนุ่มไม่ทรมานแล้วก็ที่สำคัญเป็นยาสมุนไพรแท้ 100% หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยฮะ พิมพ์คำว่ากาโนป๊อกฟาร์มานะครับ ไปหลอนกันครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่มะขามแมนเข้ามาเลยแล้วกันมา เชิญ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  เชิญเลยเชิญเลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ย เฮ้ย คุณมาจริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
เอ้า อาจารย์ฟิล์ม
ครับ
เอาไม่ใช่พี่มะขามแมนเหรอ
มะขามแมนคือใคร <chuckles>
ไม่คือเอ้า โอ้โถแล้วเมื่อกี้ผมเห็นว่าแบบไม่ใช่มะขามแมนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
เขาเบี้ยวผมอีกแล้ว
อ่า
ก็วันนี้มะขามแมนได้มาแต่ว่า
อ่า
อาจารย์ฟิล์มมานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมาเยือนรายการ
ครับ
Thescary เนี่ยก็ต้องมีเรื่องผีมาฝากแน่นอน
อ่าใช่ครับ
นะครับ พร้อมไหมอาจารย์ ผมว่าหลายคนน่าจะรอฟังอาจารย์ฟิล์มเล่าอยู่แน่นอนเลย
ได้ครับพร้อมเลยครับ
นะครับประมาณนี้นะเสียงดังฟังชัดเนาะ
ดัง
โอเค
อ่า
มาอาจารย์ฟิล์มครับเรื่องนี้ถูกตั้งชื่อเรื่องว่าไสยศาสตร์รักต้องห้ามมันคืออะไรอะครับ
อืม ได้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจอต้องบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เนี้ยแค่นิดเดียวจริงๆพี่นะแต่ว่ามันนำมาซึ่งเรื่องราวทั้งหมด
ครับ โอ้
ที่ไปได้รับฟังมาจากเพื่อน
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับตอนสักประมาณเดือนตุลาน่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับ
ได้มีโอกาสไปบรรยาย ด้วยความที่ว่าเป็นอาจารย์เราก็จะเดินสายบรรยายตามพื้นที่ต่างๆครับได้มีโอกาสไปบรรยายที่บุรีรัมย์
ครับ อืม
ทีนี้มีเพื่อนที่สนิทกัน
ครับ
บ้านอยู่บุรีรัมย์พอดีก็เลยโทรบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยพี่จะมาบุรีรัมย์นะ
อา
เออมาเจอกันหน่อยมาเที่ยวมา hang out กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ มาเจอกันหลังจากที่ไปเที่ยวไปกินดื่มกัน
อืม
hang out เสร็จทีเนี้ยเพื่อนก็
ครับ
อยากจะมาแบบนั่งคุยต่อที่ห้อง
อืม
ก็มานั่งกับแฟนเขาด้วยแล้วเราก็นั่งคุยเล่นกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ไอ้ระหว่างที่นั่งครับด้วยความที่ว่าเป็นโรงแรมเพื่อนก็แนะนำโรงแรมนี้ให้แหละ <coughs> เป็นโรงแรมค่อนข้างใหม่ครับสวยเลย
อา อา
แล้วก็เป็นเตียงเดี่ยวนอนคนเดียวก็เพื่อนๆก็นั่งอยู่ตรงหัวเตียงผมนั่งอยู่ปลายเตียง
ครับ อืม
แล้วก็หางตาเนี่ยเรามองไปทางเพื่อนก็คือนั่งคุยกันแล้วก็เห็นหลังเพื่อนเนี่ยจะเป็นระเบียงห้อง
ครับ อาโอเคๆ
จะเป็นระเบียงห้องก็มีผ้าม่านเปิดทีเนี้ย
อืม
ตอนเมื่อตอนเย็นผมก็นอนอยู่ผมก็เปิดผ้าม่านแบบ ไม่ได้เปิดแบบทั้งหมดเปิดแบบแง้มๆ
แง้มๆเอาไว้เออ
ใช่ระหว่างที่คุยกันเพื่อนก็แบบเอ้ยชวนคุยเรื่องผีชวนคุยนู่นนี่นั่นไปเรื่อย
อืม
ไอ้สายตาที่เรามองเพื่อนอยู่อะตรงหน้าต่างมันแง้มอะเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง สูงสักประมาณ150กว่าๆครับ
ก็ไม่สูงมาก
ไม่สูงมาก
อืม
ใส่เสื้อสีชมพูโอโรสครับ
ครับ
แล้วก็ยืนเหมือนยืน พยายามแบบแอบๆลงหลังม่าน
โอเค
ตอนนั้นก็ยืนผมนั่งจ้องอยู่นั่งจ้องแล้วแบบเอ๊ะ ก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ย ถามหน่อยสิที่นี่มันมีอะไรไหมมีเรื่องราวอะไรไหม
อืม อืม
เพื่อนบอกที่โรงแรมเนี้ยโรงแรมใหม่ไม่มีเลย
โอเค
แล้วเราก็เลยพูดขึ้นมาว่าเห็นผู้หญิงลักษณะแบบเนี้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยใคร
อ้อ
เพื่อนก็บอกเฮ้ย ขออธิบายลักษณะให้ฟังอีกรอบนึงได้ไหม
ครับ
ก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็บอกว่าคนเนี้ยคือ เป็นเหมือนพี่ลูกพี่ลูกน้องเขาครับเป็นพี่สาวเขาแต่เสียชีวิตไป10
อา อา
ปีแล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็แบบเฮ้ย ทำไมเราถึงเห็นเขามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วเสียชีวิตแล้วทำไมเขาถึงยังมาอยู่ตรงนี้
ครับ อืม
เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าพี่คนนี้เขาชื่อพี่นิดครับ
ครับ
พี่นิดเนี่ยเขาเสียชีวิตไป10 ปีแล้วก็จริงแต่ว่า
อืม
ไอ้การเสียชีวิตของเขาอ่ะมันไม่ได้เสียเรียกว่าไม่ได้เสียตามธรรมชาติ
โอเค
เป็นการเสียโดยลักษณะการเสีย ลักษณะแบบไสยศาสตร์
เหรอ
ครับ
โดนมนต์ดำ
ใช่ครับ
อืมๆ
ก็เลยเขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือตอนที่เราเห็นเนี่ยเราก็กลัวว่าเอ้ยเขามาต้องการสื่อสารอะไรไหม
ครับ อา
ด้วยความที่เราเป็นคนมีเซนส์ก็เลยอยากให้เขาเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วเราจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับ
ครับ อืม อืม
เขาเลยเล่าให้ฟังว่าพี่นิดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ ตอนนั้นย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วพี่นิดก็อายุประมาณสัก20กลางๆ20ปลายๆครับ
ครับ
ก็เป็นคนสวยรูปร่างตัวเล็กน่ารักก็จะเป็นแบบว่าคนที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน
อืม ครับ ครับ
เขาก็อยู่ในหมู่บ้านไม่ใหญ่มากครับหมู่บ้านในต่างจังหวัดทีนี้พี่นิดนะครับด้วยความว่าเขาเป็นคนสวยเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์เลยแหละแต่ว่า เขาอะดันไปชอบคนคนหนึ่งครับ
อา
เป็นผู้ชายที่มีแฟนแล้ว
โอเค
แล้วผู้ชายคนนี้ไม่ได้แค่มีแฟนธรรมดาแต่คือแต่งงานกับแฟนแล้วด้วย
อืม
แต่พี่นิดดับไม่รู้ทำไมเขาไปชอบคนนี้มากๆครับ
อืม
แล้วเขาชอบจนถึงขั้นว่าเขาอยากจะได้คนนี้มาเป็นสามีเขา
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นครับ
อืมๆ
กลายเป็นว่าพี่นิดเนี่ยเขาก็พยายามรุกหนักทั้งไปจีบหาเรื่องคุย
ครับ
จนสุดท้ายเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้
อา
แต่ว่าด้วยความที่ผู้ชายเองก็มีความเจ้าชู้ในตัวหน่อยๆก็ดูเหมือนจะให้โอกาสมีทั้งแบบว่าเหมือนทำท่าว่าจะเล่นด้วยจะรักจะชอบอะไรแบบนี้ครับพี่นิดเขาก็เลยเหมือนรู้แล้วว่าถ้ามันทำด้วยการพูดคุยธรรมดา
ครับ อื ม ไม่ได้แน่
ไม่ได้ ตัดสินใจครับ
อืม
ไปทางไสยศาสตร์ครับ
โอ้โฮ
พี่นิดเขาเลือกที่จะไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์ทางภาคนั้นแหละก็คือทางอีสานใต้ครับแล้วก็ให้ทำพิธีบางอย่างเพื่อจะช่วยให้พี่นิดเนี่ยได้เข้าถึงผู้ชายคนนี้
ครับ อืม อืม
ได้ดีขึ้น
ครับ
ปรากฏว่ามันได้ผลพี่นัท
เหรอ
ผู้ชายคนนี้ครับจากที่เคยอยู่กับแฟนตลอดเวลา
อืม
กลายว่าเริ่มหาเวลามาหาพี่นิด
ครับ
มากขึ้นเริ่มมาอยู่ด้วยมาหาด้วย
ครับ อืม
จนมันเริ่มหนักข้อขึ้นคือตัดสินใจย้ายมาอยู่กับพี่นิดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ในขณะที่เมียเขาก็รู้ด้วยนะครับว่าพี่นิดเนี่ยตั้งใจที่จะเอาสามีเขาอะ
อืม
มาเป็นสามีตัวเอง
อืม
เมียก็มาตามที่บ้าน
ครับ
สามีก็ตะโกนด่าเมียกลับไป
โอ้โฮ
พี่นิดก็ด่าก็กลายเป็นว่าคนในหมู่บ้านละแวกนั้นรู้หมดเลยว่าพี่นิดอะไปแย่งสามีเขามาเป็นสามีตัวเอง
อืม อืม
แล้วเมียเขาก็โหพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คืนมา
ครับ
พอพี่นิดเขาเห็นแบบนั้นครับแทนที่เขาจะหยุดปรากฏไม่ครับเขาเลือกที่จะทำของเพิ่มครับ
ทำต่ออีก
ทำต่อแล้วทีเนี้ยเป้าหมายคือภรรยาเขาครับ
เดี๋ยวนะจากที่ได้ผัวเขามาแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้จะเป้าหมายคือภรรยาหมายความว่าไง
ก็คือไม่ให้มายุ่งเลยหรือถ้าหายไปได้ยิ่งดี
โอ้โฮ ตาย
ใช่ครับ
เฮ้ยอืม
พี่นิดเขาก็คิดแบบนั้น
ครับ
เขาก็เลยเริ่มแบบว่าเริ่มไปหาหมอทางด้านไสยศาสตร์หมอธรรมอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็เริ่มทำพิธีที่มันหนักข้อขึ้น
ครับ
ที่ร้ายแรงที่สุดที่เพื่อนรู้มาก็คือพี่นิดไปเอาบาตรแตกครับ
อา
ไปฝังไว้ที่บ้านของผู้หญิงคนนั้นครับ
โอ้โฮครับ
โดยใช้วิธีเอาผู้ชายเนี่ยทำเหมือนว่าไปหาเมียตัวเองตามไปด้วยแอบตามไปด้วยแล้วก็ให้เขาไปดึงความสนใจอยู่ตัวเองก็แอบไปฝังไว้ที่บ้านเขา
อืม อืม อ๋อเหรอตอนที่เขาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วตัวเองก็ขุดแล้วเพื่อฝังบาดแตกด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โฮ
ซึ่งกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยคนที่เป็นครอบครัวของพี่นิดอะรับรู้หมด
อืม อืม
เตือนพี่นิดทุกวิถีทางเตือนทุกอย่างแกก็ไม่ฟังไม่เชื่อเลยครับ
อืม ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยเมียเขายอมที่ตัดสินใจจะหนีออกจากหมู่บ้านไปเลยตัดสินใจหอบข้าวของทุกอย่างไม่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วก็ได้ ฉันไปอยู่ที่อื่น
ออกเลย
ออกเลยครับ
อืม
พี่นิดก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนประสบความสำเร็จแล้วว่าฉันน่ะได้สามีเป็นผู้ชายคนนี้
ครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ใช่เป็นคนดี
อืม
เขามีความเจ้าชู้ครับ
อืม
เขาก็ไม่ได้หยุดแค่พี่นิด
มีต่อ
มีต่อครับเขาก็แบบเริ่มไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเริ่มแบบว่าไปติด
อืม
เด็กคาราโอเกะไปติดสาวคาราโอเกะบ้างอะไรอย่างนี้
อา
พี่นิดเขาก็กลายเป็นแบบยิ่งหึงหวงมากกว่าเดิม
ครับ
เขาก็เริ่มทำของใส่สามีมากขึ้นครับ
อื้อฮือ
จากที่ตอนแรกก็แค่ทำของทั่วๆไปแบบว่า
ครับ
หินอะไรนั้นดินผูกกันอะไรแค่นั้น
อืมๆๆๆ
เพื่อนบอกว่าถึงขั้นบางทีก็แบบมีคุณไสยบางอย่างที่มันน่ากลัวกว่านั้นแบบไอ้ผ้าอนามัยซึ่งเอาไปทำอะไรแบบนี้แบบนั้นด้วยครับ
อ๋อ คือเอาแบบหนักไปเลยอะ
หนักเลยครับ
อื มๆ
จนตอนนั้นคนที่บ้านอ่ะเตือนมากว่าแบบว่าเฮ้ย นิดอย่าทำอะไรแบบนี้เลยมันไม่ดีแล้วก็
ครับ อืม
ตอนนี้มันถลำลึกไปมากกว่านี้แล้วคือไอ้เรื่องเป็นขี้ปากชาวบ้านอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องที่จะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะมันไปหนักขนาด
อืม
คือมันจะกู่ไม่กลับแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ
เขาก็ไม่ยอมครับคือเขาอยากได้คนนี้มากไม่รู้ทำไมด้วยนะ
ครับ อืม
ซึ่งเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านเตือนกันเยอะแยะมากแล้วอะ
แต่ไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกใจกับผู้ชายคนนี้มากครับ
อืม ครับ
สุดท้ายก็ทำหนักขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่นัท อยู่ดีๆวันหนึ่งพี่นิดจากที่เป็นคนสุขภาพแข็งแรง
อืม
เขากลายเป็นเหมือนสติเขาเริ่มเปลี่ยนไปครับ
เริ่มเพี้ยนอย่างเงี้ยเหรอ
เริ่มเพี้ยน
อืม
จากที่แบบว่าเขาอยู่กับสามีพอวันไหนที่สามีไม่กลับบ้านสามีไปที่อื่นเนี่ยไอ้แฟนผู้ชายคนนี้ไปที่อื่นเนี่ยเขาจะตื่นมาแล้วอาละวาด
เหรอ
กรี๊ดลั่นบ้านเลยครับถ้าวันไหนตื่นมานอนคนเดียวอ่ะไม่มีสามีอยู่ด้วยก็จะกรี๊ดลั่นบ้าน
โอ้โฮอ้อๆๆ
แล้วบางทีก็จะออกมานอกบ้านแบบโวยวายไปบ้านคนนู้นคนนี้ที่เป็นผู้หญิงในหมู่บ้านอ่ะ
ครับ
ที่เขาคิดว่าสามีจะไปหาไปชี้หน้าด่าเขาที่บ้าน ว่า
โอ้โฮหนักแล้วนะ
หนักเลยฮะว่าแบบว่าเฮ้ยมึงเอาสามีกูไปเปล่ามึงเอาผัวกูไปหรือเปล่าเอามาคืนนะหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็เริ่มหนักเรื่อยๆ
ครับ
พอสามีเขาเริ่มรู้ว่าเมียเขาว่าเป็นแบบเนี้ยเขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง
อา
เริ่มไม่อยากยุ่งละพี่นิดก็ยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมจนถึงขั้นบางครั้งครับแก้ผ้าออกจากบ้าน
อืม โอ้โฮแก้ผ้านี่ก็สติไปแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
แก้ผ้าเดินรอบหมู่บ้านตามหาว่า เอ๊ะสามีตัวเองอยู่ที่ไหน
ครับ
จนหลังๆครับเหมือนเขากินไม่ได้นอนไม่หลับจนร่างกายทรุดโทรมลง
อืม อืม
จนช่วงสุดท้ายที่พี่นิดเขาเริ่มป่วยหนักครับคือเขาผอมจนแบบ น้ำหนักผู้หญิง150ก็ควรมาตรฐาน40 50อะไรประมาณนี้ครับเขาเหลือแบบ30ต้นๆ 20ปลายๆครับ
อื มๆๆ โอ้โฮคือซูบเลยนะ
ซูบเลยครับแล้วก็
อืม
เพื่อนบอกว่าเขาอะก่อนที่จะเสียคือเขาอะตัวดำทั้งตัวพี่นัทตัวดำผอมไม่มีแรงแล้วก็แต่ปากอะยังพูดยังด่าอยู่ตลอดว่ากูจะเอาผัวกูคืนใครเอาไปก็สาปแช่งตลอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อื มๆ
จนวันสุดท้ายที่เขาเสียชีวิตอะคือเขานอนอยู่ในบ้านแล้วเขาก็เหมือนชักตายไปเลยในบ้าน
แล้วก็ไปเลย
ไปเลยครับ
ครับ
ในงานศพของเขาครับ สามีเขากลับ มาที่งานศพครับแต่ควงภรรยาใหม่มาด้วย
อืม อืม อื้อฮือ
ก็คือมา
อืม
เหมือนไม่ได้มาเคารพศพแต่มาจะเอาของบางอย่างที่อยู่กับพี่นิดอะ
อืม อะไรอะ
คือไม่แน่ใจว่าเป็นพวกน่าจะเป็นพวกไอ้ของมีค่าครับไม่ได้เป็นของอะไรทางไสยศาสตร์คือเหมือนจะเอาของมีค่าที่พี่นิดเคยซื้อด้วยกันหรืออะไรเงี้ยไป
อ้อ ครับๆโอ้โฮ
ก็คือผู้ชายคนนั้นก็มาไม่ได้เคารพศพอะไรครับได้ของเสร็จแล้วก็ไป แต่
อืม
ภรรยาของสามีเก่าพี่นิดอะที่เขา
อ้อโอเคที่หนีออกไป
หนีออกไป เขารู้ครับเขาก็กลับมาเขากลับมาเนี่ยเพื่อจะมาทั้งให้อโหสิกรรมด้วย คือเขาก็เหมือนแบบว่าหลังจากที่เขาเลิกกับสามีคนนี้ไปครับเขาก็ไปได้สามีใหม่นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้หลุดพ้น
ชีวิตใหม่อย่างงี้เหรออืม
ชีวิตใหม่มันดีขึ้นเขาก็ คิดซะว่าอ่ะฉันมาอโหสิกรรมต่อให้แบบในช่วงเวลาที่เธอแย่งสามีฉันไปเธอทำของอะไรใส่ฉันอ่ะ
อืมอืม
ฉันก็ไม่คิดอะไรกับเธอแล้วกันให้มันจบแค่ตรงนี้
อืม ครับ
แต่เขาก็บอกว่าหลังจากวันนั้นที่เขามาครับเขาก็เล่าให้พ่อแม่พี่นิดฟังว่าเขาเจออะไรบ้าง
อ้อ
ใน ช่วงที่เขาอยู่บ้านครับบ้านหลังนั้นที่พี่นิดเคยไปฝังบาดแตกครับตอนแรกเขาไม่รู้
ครับ อืม อืม
เขารู้แค่ว่าช่วงแรกๆที่อยู่กันคือรู้ว่าสามีเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว
ครับ
สามีมีบ้านเล็กบ้านน้อยตลอด
อืม
แต่ที่ผ่านมาคือสามีก็จะกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
จนกระทั่งมาเจอพี่นิดเนี่ยแหละที่สามีแบบไปแล้วไปเลยเขาก็พยายามไปตามกลับเพื่อตอนนั้นนะเขารู้ว่าตัวเองท้องครับ
อืม อืม
พี่นัท
อืม
แต่เขาเครียดจนสุดท้ายเขาแท้ง
โอ้โฮ
เขาแท้งไปตอนประมาณสัก3 เดือน4 เดือนได้ครับคือไทม์ไลน์ที่พี่นิดเขาทำเนี่ยมันเกือบปีพี่นัท
<coughs> อืมๆ ครับ
หลังจากเขาแท้งไปอ่ะเขาก็เหมือนจิตใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
อืม
แล้วเขาก็เห็นว่าสามีอ่ะกลับมาทำดีด้วย
ครับ
ในช่วงที่พี่นิดอ่ะเอาบาดแตกมาฝังนั่นแหละ
อืม
เขาก็คิดว่าสามีน่าจะกลับมาอยู่ด้วยแล้วแล้วเขาก็ผิดหวังอีกครั้งว่าสามีก็คือ
อืม มันคือแผน
มันคือแผนครับ
อืม
แล้วชีวิตเขาก็เริ่มตกต่ำงานที่เขาเคยทำรายได้ที่เขาได้มันหายไปหมด
ครับ อืม
เขาเลยตัดสินใจว่าอยู่ที่เนี่ยไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ออกดีกว่า
ก็เลยย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ของตัวเองครับแล้วเขาก็ถึงค่อยมารู้หลังจากที่เหมือนที่บ้านนะเขาอะครับเพื่อจะมาเก็บของอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพ่อเขามั้งครับไปเห็นว่าไอ้พื้นดินตรงเนี้ยมันแปลกๆเออ
อืม อืม ครับ อามันดูนูนๆหรือว่ามันดูไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ก็เลยไปขุดถึงค่อยเจอครับหลังจากนั้นเขาเลยเอาพระมาทำพิธีถอนอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วเหมือนพระน่าจะบอกผู้หญิงคนเนี้ยครับบอกภรรยาไปว่าแบบ เรื่องบางอย่างก็ให้ปล่อยวางหรือยอมมันไปซะอะไรเงี้ยครับเพราะตัวเองก็เหมือนไปได้ชีวิตที่ดีมาแล้ว
อื มอืม จะได้ไม่ต้องติดกรรมกันต่อไป
ใช่ครับเขาเลยมาอโหสิกรรมในครั้งนั้นแต่กลายเป็นว่าทุกอย่างมันน่าจะจ
ครับ อ้าวเมื่อเออ
บแบบว่าการ
ก็จบไปแล้ว
เสียไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่จบเหรอครับ
ปรากฏว่าหลังจากวันที่เสียชีวิตนะครับ
อืม
กลายเป็นว่าพี่นิดอะยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านพี่นัท
ครับ
คือเขาเหมือนไม่ไปไหน
อืม
เขายังแบบเหมือนเป็นวิญญาณที่อาฆาตแค้น
ครับ
กับทุกคนในหมู่บ้าน
อื
โดยที่ไม่สนเลยว่าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นสามีเขาจริงๆหรือว่าเป็นใคร
ม อืม อืม
ทุกคนในหมู่บ้านจะบอกว่าเวลาไปงานที่ไหนหรือกลับบ้านดึกอ่ะ
อืม
จะเจอพี่นิดอ่ะยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านของเขา
ครับ อ้อโอเค
ทุกคืนเลยครับ
อืม
พี่นิดก็จะยืนใส่ชุดสี เสื้อสีโอรสเนี่ยแหละครับ
อา
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
จะยืนอยู่ที่หน้าบ้านทุกวัน
อื้อฮือ
แล้วคอยชี้หน้าด่าว่าแบบผัวเอาผัวกูไปหรือเปล่าผัวกูอยู่ไหน
ครับ ครับ
คนแถวบ้านก็จะกลัวว่าถ้าหลัง 2 ทุ่มไปแล้วเนี่ยไม่ผ่านหน้าบ้านพี่นิดแน่นอน
อืม อืม
คนที่บ้านเนี่ยก็พยายามไปหาพระหาอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อจะมาหาวิธีที่จะแบบทำยังไงได้พี่นิดหายไปหรือ
อืม
ยอมหนีไปหรือไปอะไรเงี้ย
ครับ
ให้ได้ปรากฏว่าที่บ้านก็เลยตัดสินใจตั้งศาล เล็กๆครับกะว่าอะถ้าในเมื่อเป็นผีละก็ให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ในศาล
อา อ๋อเป็นศาลเพียงตาประมาณนั้นถูกไหมอืมๆๆ
เพียงตาใช่ครับคือให้พี่นิดอะอยู่ในศาลนี้ไปเลยไม่ต้องไปอาละวาดปรากฏว่ามันก็ไม่ช่วยครับพี่นิดก็ยังอยู่ที่ศาลแบบ
ครับ อืม ที่หน้าบ้าน
หน้าบ้านแล้วก็อยู่ที่ศาลหนักกว่าเดิมอีกแกว่าก็คนก็ไม่กล้าผ่านยิ่งกว่าเดิม
โอ้โฮ
คือยืนเหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยถ้า น้องก็คือเพื่อนเพื่อนฟิล์มเนี่ยเขาจะสนิทกับพี่นิดระดับหนึ่ง
ครับครับ
เขาก็บอกว่าถ้าเพื่อนคนเนี้ยไปที่ไหน เขาจะมักจะตามไปด้วย
ทำไมอะ
คือเหมือนเป็นคนที่พี่นิดค่อนข้างรักนะครับแล้วก็ไอ้วันสุดท้ายที่เขาเสียชีวิตอะคือเพื่อนอะเป็นคนเปลี่ยนเสื้อสีโอรสให้พี่นิด
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุเนี้ยเลยทำให้พี่นิดยังติดตามอยู่หรือเปล่า
อืม
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าวันเนี้ยที่มาแล้วที่ฟิล์มเห็นพี่นิดเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรไหมแต่สิ่งที่เขาหนักใจทุกวันเนี้ยคือ10 ปีมาแล้วอะพี่นิดไม่ไปไหนครับ
อืม อืม
พี่นิดยังวนเวียนอยู่กับบ้านตัวเองแล้วก็ห่วงพื้นที่ตรงนั้นยังแบบ
อื ม
อาฆาตแค้นคนอื่นๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เจอมาครับ
ครับผมว่านะจิตสุดท้ายอะหรือว่าช่วงสุดท้ายของเขาเขายังไม่ปล่อยวางไง
อืม
แล้วมันยากที่จะหลุดพ้นจากตรงนั้นไปอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับกรรมที่เขาได้ทำเอาไว้อะ
อา อาใช่
แน่นอนแหละฮะว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องคืออยากได้
อืม
อยากได้สิ่งที่เราอยากได้แต่สุดท้ายอะเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับ
อาใช่ครับ
เขาไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือแม้ชีวิตของเขาแต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เขาเสียไปแล้วโลกของวิญญาณน่ะเราก็ไม่รู้บางทีเขาอาจจะถูกพันธนาการไว้ด้วยไอ้จุดเนี้ย
อืม อา เออใช่
นึกออกไหมไอ้ด้วยความอยากได้ความอยากมีหรือแม้กระทั่ง
อืม
ผมเชื่อเหลือเกินว่าตัวเขาเองอ่ะแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไปลงของมาเหมือนกัน
อาคิดว่ามีแน่ๆครับ
ถูกไหม
ใช่
และไอ้ของพวกนี้เอาจริงๆบอกกันหลายครั้งแล้วว่าในการไปลงเนี่ยพอวันหนึ่งของมันจะเสื่อม
อืม
แล้วมันจะไปไหนหลายคนก็บอกว่ามันก็ตีกลับไปหาอาจารย์คนทำแหละ
อา
เชื่อล่ะครับ ว่าอาจารย์คนทำอ่ะที่เขาทำได้จริงๆอ่ะ
อา
เขาจะให้ของตีย้อนแย้งกลับมาหาตัวเขาไม่มีทางอยู่แล้วไม่มีทางอยู่แล้วใครจะยอมเอางี้ดีกว่าเขาก็เอาคุณทำคุณก็รับไปแล้วกันนะ
ไม่มีทางใช่ อืม ใช่
บางทีเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะกินข้างในไปหมดแล้วก็ได้
อืม
จนคนที่แบบ มีน้ำมีนวลอ่ะ
อาใช่
เหลือแค่30 กว่าคือถือว่าผอมมากนะ
ผอมมากครับ
ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอก10 กว่าปีวิญญาณยังคงวนเวียนอยู่กับน้องคนนี้อยู่เลย
ใช่แล้วเพื่อนบอกว่าทุกวันเนี้ยคนแถวบ้านก็ยังเห็นอยู่เลยพี่นัทผ่านใช่ครับ
ทุกวันนี้เหรอ อุ้ย
ก็ยังเห็นอยู่ยังเห็นว่าเขามาอาละวาดหรือแบบบางทีก็คือถ้าใครขับผ่านเนี่ยเห็นแล้วเสื้อสีโอรสเนี่ยถ้าเห็นเมื่อไหร่เนี่ยไม่มีใครกล้ามองขับผ่านไปเลยเป็นอย่างเงี้ยยังทุกวันนี้ยังอยู่ครับ
อืม ครับ อือหือ
เพื่อนก็ยังบอกว่าไม่รู้จะหาทางแก้ยังไง
อยู่โซนไหนเนี่ย
เพื่อนอยู่ บุรีรัมย์ครับ
โอเค
แล้วก็ออกมาจากตัวเมืองสักประมาณ
แถวนั้น
30กิโล
แถวนั้น
อา
แถวนั้นนะฮะคือสิ่งหนึ่งโอเคเข้าใจอาจารย์ฟิล์มเล่าเข้าใจหมดเลย ในการที่เขามาให้อาจารย์ฟิล์มเห็นน่ะ
อืม
หรืองี้โอเคเขาอาจจะตามเพื่อนอาจารย์ฟิล์มมาก็ได้แต่อาจารย์ฟิล์มกลับมี
อา
sense
อาใช่
แล้วก็มองเห็นเขา
อืม
ในการมองเห็นเขาอ่ะเขารู้ว่าอาจารย์ฟิล์มเห็นเขาไหม
เห็นเขารู้ครับ
เขาก็มองเหรอ
เขามองกลับมาจำได้เลยว่าเขามองประจันหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยแต่เขาคือจะหลบหลบอยู่ครึ่งหนึ่งใช่ครับ
อุ้ย ครึ่งหนึ่ง อืม
แล้วเขาก็มองหน้า ก็เลยตัดสินใจถามเพื่อน
อืม แล้วในขณะที่ถามเพื่อนอ่ะเขามองอยู่ป่ะ
มองครับเขายืนฟังเรื่องเล่าเขาจนจบเขาถึงค่อยหายไปครับ
เหรอ
ใช่ครับ <chuckles>
อุ้ย
ยืนอยู่ตรงนั้นคือระหว่างที่ฟังเราก็มองหน้าเขาสลับกับมองหน้าเพื่อน
อาจารย์ฟิล์มก็มองอะนะ
ใช่ครับ
แล้วได้บอกเพื่อนไปบอกว่าเนี่ยพี่เขาอยู่ตรงเนี้ย
เพื่อนร้องไห้ระหว่างที่เล่าให้ฟังเพื่อนบอกว่าเออทำไมพี่ถึงยังไม่ยอมไปไหนสักที จำได้ว่าเพื่อนนั่งร้องไห้ในห้องเลยตอน
อุ้ย
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์ฟิล์มไม่กลัวเหรอครับ
ตอนนั้นกลัวตอนคืนนั้นตัดสินใจเปิดไฟนอนทั้งคืนเลย
เอาโอเค
เพราะว่าคือไม่รู้ว่าพี่เขาจะยังอยู่กับเราไหมหรือไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลัวตอนนั้นกลัวมากเพราะเราไม่รู้ว่าพี่เขามาในลักษณะแบบไหน
ครับ เดี๋ยวนะโอเคเรื่องราวมีประมาณนี้แน่นอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ซึ่งแน่นอนบทสุดท้ายของมันไม่มีอะไรที่สวยงามแน่นอน
ครับ อืม ใช่ครับ
นะบางทีอาจจะเสียเงินเสียทองเสียคนรักแต่เสียมากที่สุดคือเสียชีวิต
อืม ใช่ครับ
แล้วเรื่องนี้เสียชีวิตนะครับ
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์ฟิล์มเป็นคนมีเซนส์
ใช่ครับมีเซนส์
จนถึงทุกวันนี้เหรอ
มีครับทุกวันนี้ยังมีอยู่
แล้วเซนส์แรงหรือว่าเซนส์เบาหรือว่ายังไง
มันแล้วแต่สถานที่อะพี่นัทคืออย่างบางที่ถ้าไปในจุดที่เรารู้สึกว่ามันมีพลังงานแบบเนี้ยจริงๆอะโอ้เซนส์มันตีมาทันทีเลยจะถ้าฟิล์มมีเซนส์อะถ้าวันไหนรู้สึกว่ามันมีอะจะรู้สึกแบบอยากร้องไห้อะพี่นัท
ครับ ครับ เหรอ
จะรู้สึกแบบผะอืดผะอมอยากจะอาเจียนอยากจะร้องไห้จะเป็นแบบเนี้ย
แล้วเห็นด้วยตาเปล่าไหม
เห็นด้วยตาเปล่าครับ
เห็นด้วยตาเปล่าเลย
ใช่แต่ก็จะมีสองแบบคือเห็นทั้งตาเปล่าแล้วก็จะเห็นแบบเหมือนในจิตเราอะก็จะมีแบบนั้นด้วยเหมือนกันครับ
เหรอ
ใช่ครับ
มาที่เนี่ย
<chuckles>
รู้สึกยังไงบ้าง
ยังไม่เจอนะพี่นัทมัน
จริงป่ะ
คือแต่ว่า เนี่ยไอศาลตรงนั้น
ศาลไหนศาลที่พ็อปแล้วนะ
<laughs> ศาลพ็อปมาแหละวันแรกที่เดินเข้ามาจำได้เดินเข้ามาในสตูอ่ะเราก็เห็นศาลแบบเอ๊ะศาลนี้มันดูเหมือนมีอะไรพี่นัท
มันมีอะไร
รู้สึกว่ามันมีรู้สึกว่ามันมีแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ดี
อ๋อโอเคโล่งอกไป
<chuckles>
โล่งใจไป
แต่ยังไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนอะไรขนาดนั้นแต่ว่ารับรู้ถึงพลังงานบางอย่าง
โอเคแต่ในนี้ไม่เห็นอะไรนะ
<chuckles> ไม่เห็นครับไม่เห็น <chuckles>
ไม่เห็นนะโอเครอดตัวไปนะครับนี่คือเรื่องราวเอ้ยวันไหนถ้าผมจัดแบบว่าไปนอกสถานที่อาจารย์ฟิล์มไปเป็นหน่วยหน้าได้ไหม
อ่ะได้
จริงนะ
<laughs> ได้ได้
บอกแล้วนะ
<chuckles>
แล้วผมอยู่สถานีนะ
อ่ะอ่ะได้ <chuckles> อ๋ออ๋ออ๋ออ่าอ่า
ไม่ผมอยู่ที่เหมือนเดอะช็อคเมื่อก่อนไง เดินสายรายงานสด
โอเค
ผมอยู่นี่แล้วอาจารย์ฟิล์มไป
ได้ แล้วโฟนอินเข้ามา
ใช่ให้เลือกไปสองคน อยากเลือกใครไป
โอ้โหไอ้สองคนนี้คือไอ้ต๋องไอ้ปังอะนะ
ไม่เนี่ยในทีมงานเนี่ยอยากเลือกใคร
<chuckles> ไม่เอาฝนแหละคนแรก <laughs> ภาระเอาไปภาระเลยอะ
ไอ้ฝนภาระแน่ๆ ภาระแน่ๆ ไอ้ฝนไม่เอาแล้วตัดแล้ว
เออ ถ้าพี่นัทอยากได้คอนเทนต์นะ
คอนเทนต์ยังไง
เอาไอ้ปังไป
เอาไอ้ปังไป
เออไอ้ปังเนี่ยตัวเรียกผีเลยพี่นัท
ไอ้ปังกล้าเปล่า ไอ้ปัง ว่าไงกล้าเปล่า ฮะ
<chuckles>
ไปข้างนอกอ่ะ สบายนะโอเคไอ้ปังก็หนึ่งแล้วอ่ะ
สบาย อ่ะ
มีใครอีก
อยากเอาพี่เสือไปด้วย
พี่เสือเหรอ โอเคได้เดี๋ยววันไหนถ้ามีจริงๆนะในการเดินสายรายงานสดนะ
อ่าครับ
เนี่ยก็จะมีไอ้เจ้าปัง
อ่าโอเค
พี่เสือ
พี่เสือด้วย
เดี๋ยวส่งไอ้เจ้าน้องมิ้นไปด้วย
<laughs> อ่าได้มามิ้นไปด้วยกัน
ไอ้เจ้าน้องมิ้นเนี่ยน้องมิ้นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะส่งครูตีไปด้วย
<laughs>
เอาให้ไปทุลักทุเลกันเลย
โอ้เอาเลยนี่มิ้นบอกว่าหนูอยู่ดูแลพี่นัท
ไม่ได้มิ้นต้องไปเจิดจ้าฉายแสง
ไม่ได้แล้ว <laughs>
เดี๋ยวลองดูอาจารย์ฟิล์ม
อ่าได้
นะเดี๋ยวลองดูนะฮะให้อาจารย์ฟิล์มไปด้วยความที่คนมี sense น่ะ
ครับ
ในงานที่เราไปแต่เราก็ไม่ได้ไปลบหลู่เขาแบบถึงอะไรนู่นนี่นั่นนะก็ไปดูว่านู่นนี่นั่นว่าเขามีอยู่จริงหรือเปล่าหรือว่าเขา
อ่า ใช่ เคยไปลองของนะพี่นัท
เป็นไง
เคยไปสมัยเรียนปีสี่ครับทำรายการผีเนี่ยแหละ
อืม
ที่แรกที่ไปเลย
ครับ
บ้านบันไดแดง
บ้านบันไดแดงโอเค
อันนี้ตำนานเลยตำนานในยุคนั้นเลยฮะอยู่ใกล้ๆเอง
อืมอืม ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เขาทุบไปแล้ว
ครับ
ก็ไปกับเพื่อนนี่แหละไปตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง
อืม
คือไปถึงตอน2 ทุ่มกว่าๆครับไปเก็บ
ครับ
footage เก็บอะไรเงี้ย4 ทุ่มเข้าไปในบ้านอยู่ในบ้าน4
อืม
ชั่วโมง
อื้อฮือ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เจอแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรน่ากลัวแต่ว่าสิ่งที่มันได้ยินพร้อมกันคือมันเหมือนมีเสียงบางอย่างตกลงมาจากเพดานอะ
ครับ
ดังตุ๊บสนั่นทั้งบ้านเลย
เหรอแล้วทำไง
ตกใจกันแต่ว่าเหมือนเราหันกลับไปแล้วมันไม่เจออะไรก็ตัดสินใจเดินกันต่อ
อ๋อ ครับครับ
อันนั้นก็เป็นครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็ไปอะไรนะไปวัดที่มันมี เชิงตะกอนนะเออที่ไว้เผาศพแต่ก่อนอ่ะแล้วก็
โอเค อืมอืม
ไปกำลังจะถ่ายปรากฏว่าสัปเหร่อมาไล่
อ้าวไม่ให้ยุ่ง
<laughs> ไม่ให้ยุ่งไม่ให้ยุ่งฮะ
อ้อ
แล้วก็ไปป่าช้าที่แม่กลองครับไปนั่งกลางป่าช้าเลยอันเนี้ยเจอฉ่ำเลย
ๆครับ เหรอ
เจอแบบว่าทั้ง เหมือนมีลูกมะพร้าวหล่นลงมาแต่ตอนเช้าอ่ะมันไม่เจ
อืม
อลูกมะพร้าวแต่ว่าเขาบอกกันว่ามันมักจะมีแบบคนเมาอ่ะชอบไปนอนที่ศาลานั้นแล้วก็เจอหัวกะโหลกหล่นลงมา
ครับ
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเดียวกัน
อื
แล้วก็เจอแบบหมาหอนสนั่นทั้งวัดอะไรเงี้ย
ม อ้อๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเร็วๆนี้จะกลับมาแต่อาจารย์ฟิล์มรับปากแล้วนะ
โอเค อ่ะได้ฮะ
รับปากแล้วนะต้องไปนะ
โอเคฮะ
ต้องไปนะอ้าววันนี้ช่วงสุดท้ายของอาจารย์ฟิล์มอาจารย์ฟิล์มฝากหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้สอนอย่างเดียวครับสอนอยู่ที่มรังสิตนั่นแหละครับก็อยู่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ครับมหาลัยรังสิตก็ใครอยากจะไปทักทายไปหาก็ไปเจอได้ครับแล้วก็
อืม ครับ อา ครับ
นอกจากนี้ก็เป็นนักเล่าเนี่ยแหละก็เล่าในรายการพี่นัทด้วยเล่าในรายการอื่นๆด้วยเงี้ยก็ติดตามฟังได้เหมือนกันครับก็ชื่อใช้ชื่ออาจารย์ฟิล์มเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ ครับผม อา
แล้วก็มีสอนเต้นบ้างนิดหน่อย
สอนเต้น
<laughs> ใช่
สอนเต้นอะไรอาจารย์ฟิล์ม
สอนเต้นได้ทุกสไตล์ครับ cover dance ฮิปฮอป
จริงเปล่า
ลีลาศใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ ผมนี่ถนัดอะไรนะ popping
Popping
ผมนี่
ต้องกระตุกกล้ามเนื้อ
สมัยนั้นดู 2PM เยอะเกินไป
อ่า
นะแล้วเราก็ผมกับพี่เสือเนี่ยจะเต้นคู่กันเลยแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้จับคู่เต้นกันสักเท่าไหร่
<laughs> เออ <chuckles>
นะอาจารย์ฟิล์มสอนด้วย
สอนด้วยครับสอนด้วยอ่า
ติดต่อได้ที่ไหน
ก็ Facebook ส่วนตัวแล้วกันครับชิดประภพครับ
ครับ
CHITPAPHOP ครับ
ชิดปรับพบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจนี่ไม่บอกหน่อยล่ะ
อ่าเอาลืมตอนนี้ก็มีกำไลหินครับตัวนี้
นี่สวยมากนะ สวยมากนะ
เห็นโอเคก็มีกำไลหินครับก็ร้อยเองทำเองอันนี้จะมีแบบสัญลักษณ์โอมเข้าไปด้วยครับสำหรับคนที่นับถือทางเทพทางพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็จะมีกำไลหินที่เป็นหินล้วนหินล้วนๆเลยอันนี้ก็จะเสริมพวกพลังงานตามความเชื่อว่าดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยก็จะเสริมพลังงานให้กับชีวิต
อืม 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 ครับ ครับ
ด้วยครับ
ก็ติดต่อที่ Facebook อาจารย์ฟิล์มเหมือนกัน
ใช่ครับได้ครับ
นะเป็นคนขยันมากนะครับแล้วก็เอาจริงๆสวยนะกำไลอะไรกำไลหินนะ
อันนี้หินครับเป็นหยกหยก
เป็นหิน
หยกจักรพรรดิหรืออะไรจำไม่ได้เออหยกแฟนทำให้น่าจะเป็นหินหยกเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว
หยก ครับ ครับนะฮะแล้วก็รวมไปถึงสร้อยข้อมือนู่นด้วย
ครับ อันนี้กำลังเริ่มจะทำกำลังเริ่มจะทำครับฮะ
กำลังทำอยู่ ติดตามที่ Facebook อาจารย์ฟิล์มได้เลยนะครับอาจารย์ฟิล์มวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับกราบขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบคุณที่ซื้อขนมมาให้น้องๆทีมงานด้วยวันหลังไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อ
Facebook ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับ <chuckles> อ๋อ
มาเที่ยวหากันได้เลยวันไหนอยากจะมาเรียนเชิญได้เลย
เออได้เลย ได้เลยครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์ฟิล์มมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นัท
เอาเดี๋ยวให้พี่เสือนะฮะมาดูแลอาจารย์ฟิล์มหน่อยฮะพี่เสืออยู่ป่ะฮะ หรือถ้าพี่โอเค เขาเลือกคุณไปนะคุณเสือ
<laughs> ไม่ไปเสือไม่ยอม
อาจารย์ฟิล์มเขาเลือกไปนะ ฮะแล้วก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะอาจารย์ฟิล์มขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
เรียบร้อย ขอบคุณครับพี่นัท